เอายืนเอายืน ยืน ยืนยืนเดินเลยไปยืนยกขึ้น ยกขึ้นมา
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
ยกขึ้นกัน
รถอยู่ไหน
ไปแล้วรถไป
มึงยกขึ้นมากูบังไอ้ยังไม่ยกขึ้นไม่รอด
หลักก็ไกลไปละอย่าเวทจริงๆเลยนี่ หลักเลยไปทีหลัง หลักเลยไป
ให้รู้กันไปเลย
ครับ
ว่าไอ้หมอเนี่ยมันคือโจรชื่อว่าพีรพงศ์นะครับ คือขโมยมอเตอร์ไซค์ไปทั้งคันแล้วก็หลบหนีไปอยู่บนกระท่อมหลังเขาหันหลังไปกินข้าวหลังบ้านแป๊บเดียวนี่ครับ นายพีรพงศ์คนก่อเหตุใส่ยืดแดงมาแล้วก็เอารถของเขาไปเลย แล้วรู้ไหมอ่ะน้องชายของเจ้าของรถเขาเปิดค่ายมวยอ่ะคิดเอาเองแล้วกัน
โอ้โฮ
พรรคพวกเขาเยอะนะ
เออ
ก็ตามไปหาครับจนได้เบาะแสว่าแอบอยู่ที่ขนำบนเขาก็เอาคนที่อยู่ในค่ายมวยไปด้วยอ่ะ
ครับ
ก็เลยสะบักสะบอมอย่างที่เห็นน่ะ